Three, two, one.
สวัสดีครับ ผมนายโชติ พันธ์สุวรรณนะครับ รหัส หกหกห้าแปดหนึ่งศูนย์สี่หกเจ็ดหนึ่ง การจัดการธุรกิจอาหาร เอฟ บี เอ็ม นะ ทุกคนเคยเป็นกันไหมครับ เป็นคนพูดน้อย พูดไม่เก่ง แต่อยากมีเพื่อน อยากมีความสัมพันธ์ที่ดี ทำยังไงดีนะ แนะนำตัวก่อนนะครับ คือย้อนกลับไปเมื่อก่อนนะครับ ตัวผมพูดเก่ง วาทศิลป์ดี อัธยาศัยดีเด่น ชอบไลฟ์สดพูดคุย ถือว่าเป็นยุคเฟื่องฟูเพื่อนพ้องของผมเลยนะครับ หรือคนรู้จักของผมก็ว่าได้ จนถึงม หก พอขึ้นปีหนึ่งเมื่อปีพศหกสิบ ก็จำเป็นต้องย้ายจากชานเมืองไปอยู่ตัวเมืองนะครับ จึงปรับตัวยากทำให้พูดน้อยลง ปัจจุบันเมื่อต้องมาเรียนในสถาบันใหม่ต้องพบเจอคนใหม่ๆ เริ่มรู้สึกว่าการเข้าหาคนอื่นถือเป็นทักษะที่จำเป็นอย่างหนึ่งนะครับ แต่เป็นคน introvert จึงยากที่จะเข้าหาคนอื่น จึงได้หาวิธีสร้างความสัมพันธภาพที่ดีในแบบของตนเอง เพื่อให้มีสังคมที่ดีและมีความสุขมากยิ่งขึ้นครับ โปรเจกต์นี้ขอเสนอวิธีสร้างความสัมพันธ์ที่ดีฉบับคน introvert นะครับ introvert ในแบบของผมก็คือบุคลิกภาพที่ชอบอยู่คนเดียว เนื่องจากไม่กล้าเข้าหาคนอื่นก่อนนะครับ อยู่คนเดียวคงเหงามาเป็นเพื่อนกับเราก็ได้นะ วิเคราะห์ข้อดีข้อเสียของตนเองนะครับ ข้อดี หนึ่ง ผมเป็นคน friendly สอง ใจดีมีน้ำใจ สาม พูดจาสุภาพ สี่ เห็นอกเห็นใจผู้อื่น ห้า ชอบช่วยเหลือคนอื่น หก ให้กำลังใจคนอื่นเก่งนะครับ ส่วนข้อเสียของผมคือ หนึ่ง พูดเร็วจนคนอื่นฟังไม่ถนัดนะฮะ สอง เป็นคน introvert อันนี้ถือว่าเป็นข้อเสียเพราะว่าคนเข้าหาน้อยนะครับ ไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับใคร สาม สื่อสารหรืออธิบายไม่ค่อยเก่ง สี่ เป็นคนไม่มั่นใจตัวเองเวลาอยู่กับผู้อื่นนะครับ สิ่งที่คาดหวังนะครับ คือปัญหาของผมตอนนี้เนี่ยคือเพื่อนน้อยเวลาทำงานกลุ่มมันจะต้องหากลุ่มใหม่เอง ถ้าบอกว่าเป็นงานแบบเดี่ยวใช่ไหมครับ คือผมไม่ต้องหากลุ่ม คือผมทำคนเดียวแล้วก็ส่งไปได้เลย แต่ว่าถ้าแบบสองคนขึ้นไปเนี่ย เริ่มมีปัญหากับผมละ เพราะว่าผมไม่ชอบเข้าหาคนอื่นก่อน นั่นแหละครับ อ่า แล้วก็การปรับตัวให้กับให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ค่อนข้างยากนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ คือผมเจอสภาพแวดล้อมสังคมใหม่มันปรับตัวยากนิดนึง มันแบบเกร็งๆ นั่นแหละครับ คือผมรู้สึกว่าผมอยากมีเพื่อนนะ อยากมีเพื่อนร่วมคิด ร่วมจบไปด้วยกัน ผมก็เลยทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับ สิ่งที่คาดหวังคือ หนึ่ง เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง ด้านการพูดมากยิ่งขึ้น พูดแล้วเข้าใจง่ายขึ้นครับ สอง มีเพื่อนหลังจากทำโปรเจกต์นี้เสร็จสิ้นอย่างน้อย สิบห้า คนนะครับ สาม มีเพื่อนที่สถาบันอย่างน้อย สอง สาขาขึ้นไปครับ มาลุ้นกันว่าผมจะทำได้ไหม <laughs> สิ่งที่อยากปรับปรุงคือทักษะการพูดคุยกับผู้อื่นฮะ เพื่อให้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น ผมจึงได้ศึกษามาแล้วได้ดังนี้ หนึ่ง สร้างความเป็นกันเอง สอง มีเทคนิคการพูดคุยที่ดี สาม ให้ความไว้วางใจต่อกัน สี่ วางตัวให้เหมาะสม รู้ว่าเวลาไหนควรพูดหรือควรฟังนะครับ ห้า มีน้ำใจให้แก่กัน อันนี้ผมได้มาจากเว็บไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ หก เปิดใจตัวเราเองก่อน เจ็ด ยิ้มนะฮะ แปด ชวนคนอื่นคุย เก้า เป็นผู้ฟังที่ดี สิบ ลองหาความสนใจร่วม สิบเอ็ด ตั้งใจฟัง สิบสอง คุยในมุมของเราบ้าง สิบสาม ชื่นชมอีกฝ่าย สิบสี่ แบ่งปันขนมให้กับอีกฝ่าย อันนี้ผมได้มาจากเว็บ creative conference dot com นะฮะ สิบห้า การสร้าง first impression หรือการประทับใจแรกพบนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเถอะ
เทคนิคจิตวิทยาที่ทำให้คนอื่นนะคะ รู้สึกถูกชะตากับคุณตั้งแต่ครั้งแรก ตามแบบฉบับงานวิจัยของโรบินเดรกนักวิเคราะห์พฤติกรรมตามฉบับ เอฟ บี ไอ ค่ะ สิ่งแรกนะคะนั่นก็คือการเป็นผู้ฟังที่ดีค่ะ การเป็นผู้ฟังที่ดีนั่นก็คือการที่เราตั้งใจฟังเขานะคะแล้วก็ไม่ไปขัดบทสนทนานั่นเองเรื่องที่สองคือการลดอีโก้ของตัวเองลงนะคะ ในการพูดคุยกันเนี่ยบางทีมันอาจจะมีบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดไปเนี่ยค่อนข้างขัดกับความคิดของคุณมากๆ เลยอาจจะทำให้คุณเนี่ยพูดจาขัดออกไปเลยว่าสิ่งที่คุณพูดมันไม่ถูกต้องนะ จริงๆแล้วมันมีเทคนิคหลายๆอย่างที่เราจะสามารถแสดงความคิดเห็นของตัวเอง โดยที่ไม่ได้ไปบอกคนอื่นว่าสิ่งที่คุณคิดมันถูกหรือผิด ซึ่งข้อต่อไปนั่นก็คืออย่าตัดสินคน ซึ่งข้อนี้นะคะค่อนข้างจะสอดคล้องกับข้อก่อนหน้านี้เนาะ เมื่อใดก็ตามที่เรามีการพูดคุยกันแล้วเราเป็นผู้รับฟังที่ดีแล้ว เมื่อมีปัญหาหรือมี topic อะไรที่เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างขัดกับความรู้สึกของคุณมากๆ สิ่งที่คุณควรทำนั่นก็คือไม่ใช่ตัดสินว่าเขาอะผิด แต่สิ่งที่คุณควรทำก็คือการคุยด้วยเหตุผลนั่นเองค่ะ และสิ่งสุดท้ายนะคะนั่นก็คือการสนทนาจะต้องมีการพูดแล้วก็ตอบโต้เสมอไม่ใช่ว่าคุณพูดอยู่ฝ่ายเดียวทำให้อีกฝ่ายเนี่ยได้แต่นั่งฟังแล้วก็พยักหน้า โดยที่เขาไม่ได้แสดงความคิดเห็นอะไรเลยนะคะ และนี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะที่เราสามารถสร้างความประทับใจแรกพบได้ เพื่อนๆลองเอาไปใช้กันดูนะคะ ใช้แล้วได้ผลไม่ได้ผลยังไงพิมพ์คอมเมนต์แชร์กันได้เลย หรือว่าใครมีเทคนิคอะไรพิเศษสามารถแชร์กันได้เลยนะคะ
ก็อย่างที่ได้ดูไปนะไปนะครับ ก็การสร้าง first impression ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลย ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่สิบหก การสร้างความมั่นใจให้ตัวเองนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ อันนี้ผมได้มาจากครูเงาะรสคนทองเกตนะครับ ต้องขอบคุณคลิปดีๆด้วยนะครับ ไปดูกันเลยครับ
เคล็ดลับ ห้า ทริคนะคะที่จะทำให้คุณมั่นใจในตัวเองแบบรวดเร็ว ข้อที่หนึ่งนะคะจะเป็นข้อที่คุณทำได้ตอนนี้เลยถ้าคุณเดินอยู่ ลองฝึกเดินเต็มเท้าก้าวเร็วขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เราเดินคนที่ไม่มั่นใจจะเดินแบบหยงๆเหยียบปลายเท้าบ้างเดินเข้าข้างในบ้างข้างนอกบ้างให้เราลงที่ส้นก่อนแล้วเหยียบให้เต็มเท้าแล้วลองก้าวให้เร็วขึ้นกว่าเดิมเพราะเวลาที่เราไม่มั่นใจเราจะเดินช้าๆเอื่อยๆก้าวยาวก้าวเร็วขึ้นจะทำให้คุณมั่นใจขึ้น ข้อที่สองนะคะคือการพูดให้ช้าลงแต่ดังขึ้น เวลาคนที่ไม่มั่นใจจะชอบพูดอะไรรัวๆเร็วๆเพราะรู้สึกว่านี่มันไม่ใช่พื้นที่ของฉันฉันจะอยากให้มันจบให้มันเร็วๆลองพูดให้ช้าลง ไม่ใช่ให้ยานคางนะคะ แต่ให้รู้จักการเว้นวรรคให้มีจังหวะ แต่ให้เพิ่ม volume เสียงของเราให้ดังขึ้น จะทำให้คุณมั่นใจแบบรวดเร็วค่ะ ข้อที่สามค่ะ ใช้มือไม้แต่งกายดี พูดง่ายๆก็คือเวลาที่เราพูดเนี่ยให้มีมือไม้ในการประกอบนะคะ แล้วหมายความตามสิ่งที่เราพูดไม่ใช่ใช้มือไม้ขวักไขว่แบบนี้ไม่ใช่นะคะ ใช้มือไม้ในการเน้นย้ำให้มีน้ำหนักแบบนี้ แล้วแต่งกายให้ดีขึ้น พวกเราเคยเป็นใช่ไหมคะวันไหนที่เราใส่ลากอีแตะเราจะรู้สึกแบบ ตัวถอยๆ ตัวล้าๆแบบเนี้ยแต่ถ้าเมื่อไหร่วันไหนเราใส่ส้นสูงผู้ชายคนไหนใส่สูทเราจะรู้สึกมั่นใจขึ้น การแต่งกายจะช่วยให้ข้างในของเราพัฒนาขึ้นได้ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ หายใจให้ลึกค่ะ และยืดตัวของเราให้ตรง สิ่งนี้สำคัญมาก คนที่ไม่มั่นใจจะหายใจสั้นๆอยู่แถวบริเวณลำคอ วันนี้ครูอยากให้เราฝึกหายใจให้เต็มท้องค่ะ แล้วยืดไหล่ของเราขึ้น ไม่ต้องรอให้มั่นใจก่อนแล้วค่อยตัวตรงค่ะ ให้ตัวตรงก่อนเดี๋ยวมันจะมั่นใจขึ้นเอง และข้อสุดท้ายค่ะ มองเข้าไปในตาของคน หลายคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองจะชอบหลบตาคนอื่น พูดแล้วไม่มองตา ยิ่งหลบยิ่งไม่มั่นใจค่ะ แต่แต่ครูคะแล้วหนูไม่มั่นใจจะไปมองใครได้ยังไง ลองฝึกมองคนอื่น แล้วพูดในใจว่าฉันขอให้เขามีความสุข ฉันขอให้เขามีชีวิตที่ดี ลองมองคนอื่นด้วยจิตเมตตา ไม่ต้องไปคิดว่าเขาคิดอะไรกับเรา แต่เรามั่นใจว่าเราคิดดีกับเขา ลองไปฝึกดูค่ะ ครูการันตีเลยว่ามันจะทำให้เรามั่นใจขึ้นอย่างรวดเร็ว
อ่า ก็จบไปแล้วนะครับ กับ สิบหก ข้อนะครับ ก็อันสุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกว่าผมคน ผมคนหนึ่งที่เป็น เพราะว่า คือมันไม่ได้เป็นพื้นที่ของผมนะครับ ผมก็เลยแบบค่อนข้างที่จะพูดเร็ว แต่ว่าผมทำโปรเจกต์นี้เพื่อเป็นการพัฒนาตัวเองครับ ทั้งหมดมีอยู่ สิบหก ข้อนะครับ แต่ผมเลือกมาเพียง สิบ วิธีดังนี้ครับ หนึ่ง คือสร้างความเป็นกันเองนะครับ ถ้าเกิดแบบ friendly ใครก็อยากเข้าหาใช่ไหมครับ สอง ให้ความไว้วางใจต่อกัน ถ้าเกิดเป็นแบบเพื่อนกันแล้ว เป็น คนที่รู้จักกันแล้ว ก็ต้องมีความไว้วางใจต่อกัน ถึงจะน่าเข้าหา สาม วางตัวให้เหมาะสม รู้ว่าเวลาไหนควรพูดหรือควรฟังนะครับ ไม่ใช่แบบว่าอีกคนพูดอยู่แล้วอีกคนแบบแทรกเลย เพราะว่าแบบ ด้วยเหตุอะไรก็ตามแต่ คือแบบว่า ผมไม่ ผมไม่ค่อยชอบอย่างนั้นนะครับ คือ สมมติว่า อ่า อาจารย์พูดอยู่ แล้ว ผมกับเพื่อนก็คุยคุยกัน คือสรุปก็คือแบบไม่รู้เรื่องนะฮะ ในวิชานั้นไม่รู้เรื่องเลย สี่ มีน้ำใจให้แก่กันนะครับ ก็แบบเพื่อนเดือดร้อนก็ช่วยเหลือเพื่อนอะไรอย่างนี้ ห้า เปิดใจตัวเราเองครับ คือ เมื่อก่อนนี้ผมแบบว่ากำแพงสูงมาก สูงแบบ ทะลุเลย ทะลุภาพเลย แต่ว่าพอแบบมาเจอเพื่อนผมก็ต้องเปิดใจตัวเราเองให้แบบว่า ดีขึ้นนะครับ มาต่อเลย หก ยิ้มนะครับ ยิ้มก็ดีนะฮะ ก็แบบว่าทำให้แบบคนอื่นน่าเข้าหา คือแบบว่าทำให้คนอื่นเข้าหาเรามากยิ่งขึ้น เจ็ด ลองหาความสนใจร่วม ก็สมมติว่าเพื่อนแบบสนใจเกมเราก็บอกว่าอาจจะแบบเออเราก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะ คือบอกว่าเรา ชอบเล่นเกมนี้เหมือนกัน ก็อาจจะชวนเขาเล่นเกมอะไรอย่างนี้ แปด แบ่งปันขนมให้กับอีกฝ่าย คือแบบ อาจจะแบบแบ่งปันเรื่องราว แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับอีกคนนึงที่เรากำลังเป็นคู่สนทนาด้วย เก้า สร้าง first impression หรือว่าความประทับใจแรกพบนะครับ อันนี้ก็คือแบบไม่ใช่แบบว่าทำครั้งเดียวแล้วจบเลย เป็นแบบทำต่อเนื่องให้แบบว่าเขารู้สึกดีกับเราเป็นนานๆนะครับ และข้อสุดท้ายข้อสิบ สร้างความมั่นใจให้ตัวเองนะครับ สิบ วิธีดังนี้นะครับ ก็ที่ผมเลือกมา อ่า สัปดาห์แรกเลยนะครับ สัปดาห์ที่หนึ่งถึงสอง วันที่สิบแปดมีนาคมถึงหนึ่งเมษายน ผมได้เพื่อนมาใหม่สามคนครับ เริ่มจากผู้หญิงผมแดงนะฮะ ชื่อว่าโปรแกรม ก็เป็นเพื่อนร่วมเรียนกับผมด้วย แล้วก็คนถัดมานะฮะ ชื่อเกล ก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่กลุ่มผม ส่วนคนข้างๆผมนะครับ ชื่อโน ก็ สัปดาห์แรก สัปดาห์ที่หนึ่งถึงสอง ผม ได้เพื่อนมาใหม่สามคน คือการเริ่มต้นมันไม่ง่ายเลย เอาจริงๆ คือแค่อัดคลิปก็มันก็ยากแล้ว คือแบบว่าการหาเพื่อนก็ยาก การอัดคลิปก็ยาก นั่นแหละครับ คืออุปสรรคที่ทำให้ผมแบบ ท้อ ท้อถอย ท้อใจนิดนึง แต่ผมก็ทำให้มันสำเร็จ รวมๆสัปดาห์ที่หนึ่งถึงสองนะครับ ผมเริ่มจากการหาที่แบบว่าเพื่อนที่มีความสนใจร่วมกัน ได้เป็นเพื่อนสาขาเดียวกันแล้ว ก็ต้องทำความรู้จักกันสักหน่อย ไม่ใช่แบบว่าเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่แล้วแบบไม่รู้จักกันเลย แบบ อ้าว คนนี้ใคร อ้าว ฉันเป็นใคร คนนี้ใคร อะไรอย่างงี้ มันก็ไม่ใช่นะครับ ก็ ผมก็เพิ่งแบบเปิดใจกับคนใหม่ๆ อืม แรกๆก็เกรงๆไปต่อไม่ถูกเหมือนกันครับ แต่ว่าพอทำไปสักพัก ก็เริ่มแบบว่ามีการแบ่งปันขนมให้กัน เริ่มเปิดใจกันขึ้นนะครับ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากเพื่อนกลุ่มนี้ก็คือแนวคิดใหม่ๆที่ไม่ได้มาจากผมแค่คนเดียว เหมือนเมื่อก่อน มีสุขมีทุกข์ร่วมกันถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับ ความสนใจร่วมกันภายในกลุ่มนี้นั่นก็คือไพ่ทาโร่นะครับ และก็เกมต่างๆ อาทิเช่นบอร์ดเกมแล้วก็เกมมือถือครับ สัปดาห์ที่ สามถึงห้า นะครับ หรือว่า หนึ่ง เมษายน ถึง ยี่สิบหก เมษายน ผมก็ได้มีเพื่อนใหม่มาอีก หก คนครับ เริ่มจากผู้หญิงสวมเอี๊ยมสีเขียวนะครับ ชื่อว่าบีม ถัดจากบีมก็คือซอลลานะครับ ใส่เสื้อสีม่วง ข้างหน้าซอลลาก็จะเป็นเอิญ ข้างหน้าเอิญก็จะเป็นอ้อ แล้วก็ข้างหน้าผมนะครับ คนที่ใส่เสื้อสีเขียวที่เป็นผู้ชายชื่อว่า ที เจ ฮะ และคนผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีดำชื่อว่าพลอยครับ แฮชแท็กวิชาสุขภาพดีดีกับเพื่อนดีดีครับผม โดยรวมสัปดาห์ที่ สามถึงห้า นะครับ ได้เพื่อนใหม่มาจากการทำงานกิจกรรมกลุ่มด้วยกันครับ ของวิชาสุขภาพดี หนึ่งศูนย์สองสองหนึ่งห้า นะครับ หลังจากจบกิจกรรมนี้บางครั้งบางคราวเพื่อนๆก็พาผมไปเล่นบอร์ดเกมกันที่ห้องสมุดครับ ก็อาจจะเจอผมบ่อยในห้องสมุด ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ผมก็อยู่กับเพื่อน <laughs> เพราะว่าอยู่คนเดียวมันก็เหงาอยู่ครับ มีบางงานได้อยู่ด้วยกัน ได้ร่วมใจกันทำงาน ถึงจะไม่ลงรอยกันไม่ลงตัวกันบ้าง แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ ก็ขอให้อยู่เป็นนานจนจบนะฮะ <laughs> สรุปผลนะครับ สิ่งที่คาดหวังคือ หนึ่ง เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองด้านการพูดมากยิ่งขึ้น พูดแล้วเข้าใจง่ายขึ้น ส่วนตัวผมคิดว่าข้อนี้ผมผ่านอยู่ครับ สอง มีเพื่อนหลังจากทำโปรเจกต์นี้เสร็จสิ้นอย่างน้อย สิบห้า คน แต่ว่าผมนับดูแล้วผมได้แค่ เก้า คน ผมก็อาจจะปรับตัวในครั้งหน้านะครับ ข้อนี้ถือว่าไม่ผ่านนะ ข้อสาม มีเพื่อนที่สถาบันอย่างน้อย สอง สาขาขึ้นไปครับ ผมมีกำแพงแบบสูงอยู่นิดนึง แต่ว่าผมก็เริ่มต้นด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละวัน ก็ถือว่าได้ครึ่ง ได้ครึ่งหนึ่งก็ถือว่าดีครับ ได้แค่สาขาเดียวสาขาของตัวเองก็ถือว่าดี ข้อนี้ก็ยังไม่ผ่านนะครับ อ่า ผมอยากฝากอะไรที่มันเป็นแง่คิดให้กับตัวผมในการทำครั้งต่อไปนะครับ ความสำเร็จไม่ได้เป็นจุดสูงสุด ความล้มเหลวไม่ได้เป็นจุดตาย มันเป็นความกล้าที่จะให้เราก้าวต่อไป จากเพจแมวอ้วนฟูนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม มีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับ กราบสวัสดีครับ ขอบคุณครับ